สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์กิ่งไผ่ค่ะ อาจารย์จะพยากรณ์ดวง 12 ราศีสำหรับ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมนะคะ อาจารย์จะพยากรณ์ล่วงหน้าไป 3 เดือนนะคะ ก็คือเดือนกรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ปีพ.ศ. 2560 เนี้ยนะคะ การเรียงไพ่นะคะ 10 ใบค่ะ ใช้ไพ่ไรเดอร์เวทนะคะ ไพ่ใบที่ 1 The Sun ค่ะ ใบที่ 2 1 ไม้เท้า ใบที่ 3 8 ไม้เท้า ใบที่ 4 Five of Pentacles นะคะ ใบที่ 5 9 เหรียญนะคะ ใบที่ 6 เด็กถือไม้เท้า ใบที่ 7 8 เหรียญนะคะ ใบที่ 8 1 ถ้วย ใบที่ 9 6 ไม้เท้า ใบที่ 10 นะคะ 4 เหรียญไปโทษทีค่ะ 4 ดาบค่ะ ขอโทษค่ะนะคะ ทีนี้ อาจารย์ประเมินหน้าไพ่ทั้งหมด แปลกนะ ดวงช่วงนี้เหมือนจะมีการเปลี่ยนงาน ค่อนข้างเยอะ หลายราศีอะนะคะที่มีการที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานมีผลกระทบในเรื่องงานค่อนข้างเยอะนะในช่วงนี้นะคะ อย่างราศีกุมนะคะก็แน่ๆเลยอะค่ะ อาจารย์มองว่าเปลี่ยนงานแน่นอนนะคะ เพราะมีไพ่5เหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่4ดาบอยู่เนี่ยคือการ ลาออกนะคะ อย่างเงี้ยเปลี่ยนงานแน่นอนนะคะ แล้วก็มีไพ่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เห็นไหมคะ ในเรื่องงานก็มีไพ่1ไม้เท้าแล้วก็1ถ้วย คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ซึ่งอาจารย์มองว่าก็เป็นไปในทางที่ดีนะ เพราะว่าไพ่ center เป็น The Sun ไพ่อนาคตก็มี8ไม้เท้าอยู่เงี้ยแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะต้องทำให้คุณมีความสุขขึ้นมีตำแหน่ง เป็นตำแหน่งการงานที่ดีนะคะ แล้วก็9เหรียญกับ8เหรียญก็คือรายได้เป็นที่คุณพึงพอใจนะคะ นี่คือ เรื่องงานของชาวราศีกุมนะคะ ต่อไปเราพูดประเด็นในเรื่องของ ถ้าเป็นการเงินนะคะ ประเด็นของการเงินนะคะ การเงินอาจารย์มองว่า มันมีไพ่5เหรียญน่ะนะคะ ก็แปลว่ายังมีช่องโหว่ในเรื่องเงินรั่วอยู่นะ ยังมีเรื่องใช้จ่ายโน่นนี่นั่น คุณอาจจะติดภาระ ในการรับผิดชอบเรื่องผ่อนอะไรอยู่สักอย่างก็ได้ผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่ก็ได้ แต่จริงๆแล้วคุณยังมีความสามารถในการหาเงินได้อยู่นะ ถ้ามีการเปลี่ยนงานรายได้ก็น่าจะดีขึ้นอ่ะ2ใบนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ผ่านได้นะในเรื่องการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่ก็มองว่าถ้าใครแต่งงานแล้วนะ มีคู่อยู่แล้วเนี่ย อาจารย์มองว่า ปัญหาที่ไพ่ขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็น่าจะแปลว่า อีกคนนึงไปทำงานทางไกลก็ได้นะห่างกันเพราะระยะทางมีไพ่เดินทาง6ไม้เท้าเห็นไหมอาจจะไปทำงานต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้คนรักนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็เลยมองว่านิ่งๆไป นะคะในเรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือแต่งงานไปแล้วนะคะแต่ถ้าใครโสดอยู่ไม่มีใครอาจารย์ว่ามีเกณฑ์คนดีๆเข้ามาได้นะคะก็คือ1ไม้เท้าเดอะซันแล้วก็1ถ้วยซะด้วยเห็นไหมคะเป็นไพ่ที่สวยงามจริงๆในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีกุมคือรักใหม่ๆนะคะถ้าเป็นรักเก่าเนี่ยอาจารย์มองว่า จบไปแล้วจริงๆนะคะคงไม่รีเทิร์นต้องทำใจนะคะ รับรองว่าคุณจะเจอรักใหม่ที่ดีค่ะ6ไม้เท้าอาจจะเป็นคนทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศหรือคนที่มีอาชีพพวก รัฐวิสาหกิจงานราชการอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาได้ด้วยนะคะในเรื่องของความรักสำหรับ ชาวราศี ตุล โทษทีค่ะราศีกุมนะคะ ก็จะมีความรักใหม่ๆเข้ามานะคะ ในเรื่องของสุขภาพอย่างนี้ก็มีประเด็นสุขภาพนะคะอย่างเงี้ยให้ระวังเข่าขาไม่ดีนะคะหรือมีอุบัติเหตุเล็กๆได้มีผ่าตัดเล็กๆได้นะคะหรือมีเกี่ยวข้องกับพวก โรคนิ่วเนี่ยต้องไปตรวจนะคะไพ่ที่ขึ้นอย่างนี้นะแต่ยังไงอาจารย์มองว่ายังรักษาได้อยู่นะคะในด้านของ สุขภาพนะคะ นะคะ ถ้าทำบุญนะคะไพ่อย่างนี้แก้ดวงนิดนึงนะคะบริจาคโลงศพนะคะ บริจาคเครื่องนุ่งห่มหยูกยานะคะอันเนี้ยนะคะ จะทำให้ดวงเราดีขึ้นแล้วก็บริจาคเทียนพรรษาด้วยก็ยิ่งจะดีค่ะเพราะไพ่5เหรียญเนี่ยมันมองดูไพ่มันมืดๆหน่อยอ่ะจะทำให้ชีวิตเราสว่างขึ้นดีขึ้นมีพลังดีๆเข้ามานะคะเพราะว่าเราเห็นไพ่พระอาทิตย์คือแสงสว่างเห็นไหมคะถ้าเรา ถวายพวกหลอดไฟเทียนพรรษาเนี่ยนะคะชีวิตเราจะดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วเงินจะไหลมาเทมาได้สำหรับชาว ลัคนาราศีกุมนะคะค่ะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกุมไว้แค่นี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ